Honda CRV G ห้า นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นยี่ห้อ ketsu นะครับ นะครับ ติดชุดคานเรียบร้อยใส่กล่องบรรทุกสัมภาระตัว ketsu รุ่นนี้เป็นรุ่น m3 นะครับตัวนี้ เปิดได้สองด้านมีกุญแจล็อกกันหายนะครับไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้นะครับเป็นสี Black Glossy นะครับมันเงานะครับ มีกุญแจล็อกนะครับเปิดได้สองด้านนะครับ
ตอนขันแน่นเนี่ยครับ ขันแค่ตึงๆมือไหมหรือว่าเอาแน่นเลย
ก็ตึงมือครับพี่